คุณปิติพงศ์ปิ่นทองเกษตรกรสมาชิกกลุ่มการเกษตรผสมผสานบ้านเด่นใหญ่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทผลิตก้อนเชื้อเห็ดและเพาะเห็ดถุงขายเดิมมีปัญหาแมลงศัตรูเห็ดเข้าทำลายโคนดอกเห็ดจนทำให้ก้อนเชื้อเสียหายส่งผลให้สูญรายได้จึงนำตะไคร้หอมซึ่งเป็นพืชที่มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวส่วนใบกับโคนต้นมีสารระเหยมีสรรพคุณขับไล่และกำจัดแมลงได้ดีมาผลิตสารขับไล่ศัตรูเห็ด โดยเลือกเฉพาะส่วนใบมาใช้วิธีการโดยหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆให้ได้ 2-3 ขีดผสมกับน้ำเปล่า 5 ลิตรกากน้ำตาล 1 ลิตรน้ำส้มสายชูกลั่น 2 ขวดซึ่งจะเป็นตัวช่วยปรับสารให้มีฤทธิ์เป็นกรดสามารถทำลายไข่แมลงได้เหล้าขาว 2 ขวดเป็นตัวสกัดสารในใบตะไคร้หอมออกมาและนมเปรี้ยว 1 ขวดเล็กเป็นตัวช่วยย่อยกากน้ำตาลผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันหมักทิ้งไว้ในถังปิดฝาเขย่าถังทุกวันติดต่อกัน 15 วันก็จะนำสารสกัดที่ได้มาใช้ฉีดพ่นในโรงเรือนเพาะเห็ดในอัตราส่วนสารสกัด 1 ส่วนต่อน้ำ 1,000 ส่วนหรือถ้าพบแมลงศัตรูระบาดมากก็จะใช้ในอัตราสารสกัด 1 ส่วนต่อน้ำ 500 ส่วนฉีดพ่นสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนอกจากนี้ยังควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนเพาะเห็ดให้อยู่ที่ 28 องศาเซลเซียสและมีอากาศถ่ายเท ซึ่งเป็นภาวะที่แมลงศัตรูเห็ดไม่ชอบ
คือตรงนี้มันเป็นความรับผิดชอบของผู้ผลิตที่มีต่อผู้บริโภคนะครับเมื่อเขาบริโภคอาหารที่ดีเข้าไปเนี่ยร่างกายเขาก็แข็งแรงแต่ถ้าเขาบริโภค เราใช้อย่างอื่นเข้าไปอย่างเคมีเข้าไปพ่นหรืออะไรไล่แมลงเนี่ยเมื่อตกค้างอยู่ในอาหารผู้บริโภคเข้าไป เกิดเป็นโรคเป็นภัยขึ้นมาแล้วต่อไปมันจะคงจะ สิ้นชีวิตหมดไม่มีใครมาซื้อของผมกินนะครับ ครับคราวนี้ทำให้ดีที่สุดคนกินซื้อของเราไปเขาก็สบายใจเราทำเราก็สบายใจอาหารดีก็เหมือนยารักษาโรคครับ
การนำตะไคร้หอมมาทำสารสกัดดังกล่าวจะช่วยป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูเห็ดได้ไม่ต้องใช้สารเคมีทำให้เกษตรกรไม่ต้องปิดหรือพักโรงเรือนไว้สามารถเพาะเห็ดได้อย่างต่อเนื่องทำให้มีรายได้สม่ำเสมอ